โอ้ดีครับเด็ดเลยครับโอ้โหบัวลอยไข่หวานของเราเด็ดมากครับวันนี้โอ้ ก็สวัสดีครับสวัสดีอยู่ผมเช่นเคยครับกับดีเจโบราณนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำเมนู บัวลอยน้ำมะพร้าวสดนะครับ
นะครับตอนนี้เราจะทำการต้มเม็ดบัวลอยนะครับ เดี๋ยวตอนหนึ่งเลยครับเราเราใส่เม็ดบัวลอยลงไปนะครับใส่เม็ดบัวลอยลงไปต้มนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ใส่ลงไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันต้มต้มเสร็จเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมานะครับเดี๋ยว พอเม็ดบัวลอยลอยขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะไปตักใส่น้ำเย็นพักไว้นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนี่ครับเราเตรียมน้ำเย็นไว้แล้วนะครับก็คือน้ำน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะครับเป็นน้ำเย็นนะครับเดี๋ยวเอาไป พักตัวเม็ดเจ้าบัวลอยนะครับ อันนี้เราประหยัดขั้นตอนนะครับทำง่ายๆนะครับก็คือ อ่าซื้อเม็ดสำเร็จมาเลย เราจะได้ไม่ต้องไปปั้นเองเนาะ อู้ลอยสวยมากเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการตักเลยนะครับเม็ดบัวลอยเม็ดบัวลอยนี่ครับผมตักมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ อู้สวยมากเลยครับนี่แหละครับที่มาของบัวลอยเพราะว่ามันเป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดบัวเนาะ แต่หลังๆมาเขาก็เลยมาใส่สีมันก็ไม่เหมือนเม็ดบัวแหละครับใส่สีเพราะเม็ดบัวมีสีเดียวเนาะ ครับสีสวยมากเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตักก่อนนะครับเดี๋ยวตักเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปพักไว้ในน้ำเย็นให้ดูนะครับนี่นะครับหลังจากที่เรา หลังจากที่เราทำได้แล้วนะครับเราก็จะนำมาพักไว้นี่เนาะน้ำเย็นนะครับพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการต้มเผือกกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับหลังจากที่เราหั่นเผือกเป็นท่อนเป็นท่อนแล้ว เราจะนำมาเผือกมาต้มก่อนนะครับเพื่อให้เผือกสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำหวานต่อไปเดี๋ยวต้มเผือกก่อนนะครับเทลงหม้อไปเลยครับพี่น้อง โอ้โหติดครับติดติดนิดนึงนี่ครับต้มเผือกก่อนนะครับ หอมแล้วครับหอมแล้วครับตอนนี้เผือกเริ่มหอมแล้วครับเดี๋ยวจะสุกแล้วครับขึ้นฟองแล้วเดี๋ยวเราเอาย้ายเผือกออกไปพักน้ำเย็นนะครับ เนี่ยครับหลังจากทำเสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะครับทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวกะทิกันต่อนะครับ นะครับขั้นตอนนี้เราใส่น้ำกะทิลงไป อืมหอมไหมครับหอมไหมครับหอมมากเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ
นี่ครับใส่น้ำกะทิลงไปแล้วเคี่ยวกะทิสักหน่อยแล้วก็ ใส่ครับใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็
ได้เลยครับใบเตยนะครับพี่น้องใบเตยเพิ่มความหอมนะครับให้หวานของเรานะ
ระหว่างที่รอกะทิหอมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำหมูลงไปนะครับ
ครับพอกะทิเริ่มแตกมันแล้วนะครับเราจะใส่อ่า น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปนะครับ ก็คือเนี่ยครับเป็นทีเด็ดของเราก็คือเราจะทำบัวลอยน้ำมะพร้าวสดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการเจาะมะพร้าวลูกที่สองของเรานะครับ ก็คือพอได้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีเหลืองๆอยู่นะครับ ก็คือเวลาเจาะนะครับเนี่ยครับเจาะเข้าไปได้เลยตรงเหลืองๆนะครับ ก็คือตรงเหลืองๆนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย เจาะเดี๋ยวผมเอาออกก่อนเดี๋ยวมันลงหม้อนะครับ เจาะเอาแต่น้ำมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยผ่าทีเดียวนะครับ นะครับพอเราเจาะไอ้ตรงนี้ออกแล้วนะครับมันจะมีรูแบบนี้แล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับในน้ำของเรา ตอนนี้หอมมากเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลของเราใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำตาลลงไปชอบหวานก็ใส่หวานเยอะหน่อยนะครับแต่ของหวานก็ต้องใส่หวานเยอะเลยครับ เดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยหวานหรอกครับเดี๋ยวใส่ไปสัก นิดนึงที่จริงก็ต้องใส่เป็นครึ่งโลแต่ว่า เราจะใส่ไม่ถึงครึ่งโลนะครับอันนี้ถุงโลนึง ใส่ประมาณนี้พอครับ ไม่ถึงครึ่งโลประมาณครึ่งของครึ่งโล พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับถ้าน้ำตาลละลายแล้วเราก็ ใส่เกลือครับเกลือไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันตัดนิดนึง โอเคครับการใส่เกลือจะทำให้มันหวานขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำใส่ไข่นะครับไข่หวาน นะครับแล้วก็เอาใส่กระบวยลงไปก่อน ไข่หวานนะครับเราจะใส่ไข่สัก สามฟองนะครับให้มันเป็นไข่หวานแล้วจะได้เป็นบัวลอยไข่หวานนะครับดูครับดูโอ้โห สวยมากครับ นี่ครับเราจะได้ไข่ไข่หวานแล้วประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับน่ากินมากครับสำหรับไข่ของเราเดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาออกจากกระบวยนะครับ นะครับเราก็จะทำไปเรื่อยนะครับฟองที่สองก็ทำเหมือนกันเห็นไหมครับฟองที่อยู่ด้านล่างครับสวยแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็เราก็มีไข่สามฟองแล้วเนาะสำหรับบัวลอยไข่หวานของเราครับ ได้ไข่มาเราทำสามฟองพอนะครับวันนี้ ทำเยอะเดี๋ยวคนกินเยอะครับ นี่ครับไข่หวานของเรา ลอยมาสามฟองแล้วครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับเราจะใส่อ่า อะไรนะเผือกแล้วก็บัวลอยแล้วก็ อ่า มะพร้าวขูดนะครับเด็ดมากเลย นี่นะครับเราก็จะใส่เม็ดบัวลอยที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ ซุ่มลงไป ครับใส่เม็ดบัวลอยลงไปแล้วนะครับ นี่ครับเผือกที่เราต้มแล้วนะครับใส่เผือกลงไป นี่ครับบัวลอยเผือก บัวลอยกับเผือกนี่ครับของหวานของเรา เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะขูดมะพร้าวใส่แล้วนะครับตอนนี้ โอ้มะพร้าวเรา โอ้ย ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ครับเอาน่าจะทิ้งไว้นานหน่อยนึง ไม่เป็นไรครับถือว่า กินได้ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามะพร้าวอ่อนบ้าเอ้ยมันไม่อ่อนแล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับใส่ไปครับ <laughs> ไม่อ่อนแต่ว่าก็อ่อนเองเลยครับแล้วต้มไปสักพักหนึ่ง มะพร้าวอ่อนของเรา นี่ครับ ตอนเอามาอ่อนอยู่ แต่ตอนนี้ <laughs> น่าจะแก่แดด <laughs> นี่ครับ แล้วเราใส่แค่ลูกเดียวพอนะครับ อีกลูกหนึ่งเราจะเอาไว้ทำกะทิต่อเลย เพราะลูกนั้นมันแก่แล้ว โอ้ มีเปลือกมะพร้าวติดนิดนึง ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ได้ครับ นี่ นี่ครับ กะทิ ไอของหวานเรา ข้นๆเลยนะครับ วันนี้ โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ นี่ครับ ดูครับ ดู โอ้เด็ดครับ เด็ด ไข่หวานของเราอยู่ไหนนะ นี่ครับ ไข่หวาน โอ้เด็ดครับ สวัสดีครับ โอ้ดีครับ เด็ดเลยครับ โอ้โห บัวลอยไข่หวานของเราเด็ดมากครับวันนี้ โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะให้ดูกันเท่านี้นะครับ คือเราจะไม่มีกินให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาแฟนคลับไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ